จากสวนยางพาราสู่สวรรค์ของนักแคมปิ้ง น้ำตกโอปังโกพลิกโฉมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษ ที่บ้านโอปังโก ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษได้มีเกษตรกรชาวสวนยางพารา ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยการพลิกโฉมพื้นที่สวนยางพาราของตน ให้กลายเป็นแหล่งแคมปิ้ง และพักผ่อนหย่อนใจที่สวยงามและยั่งยืน เตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ไฮไลท์ของสวนคุณย่าแคมปิ้งวิวโอปังโกคือ มีลานกางเต็นท์สุดชิล มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน โดยมีค่าบริการคนละ 20 บาท ด้านคุณวัญญากิ่งวิชิตอายุ 45 ปี อยู่บ้านเลขที่ 20 หมู่ 6 บ้านโอปังโก เจ้าของสวนยางพารา และสวนคุณย่าแคมปิ้งวิวบอกว่า ที่สวนคุณย่าเปิดให้บริการ วันอังคารถึงวันอาทิตย์ หยุดทุกวันจันทร์ น้ำตกโอปังกรในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งท่องเที่ยวที่มีน้ำตกสวยงาม แต่ยังเป็นต้นแบบของการปรับเปลี่ยนที่ดินเพื่อการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน และพร้อมแล้วที่จะต้อนรับนักผจญภัย และผู้รักธรรมชาติทุกคน ให้มาสัมผัสประสบการณ์การแคมปิ้งที่ไม่เหมือนใคร
มันคือที่สุดของความตั้งใจจริงๆ แต่อย่าถามจุดกำเนิดอะไรเลยค่ะ
โอเคครับผม
หนูก็มาตาม Google ค่ะ หนูก็หลงทางนะคะ
ลงมาสองรอบ
แต่ว่าเราตั้งใจจะมาวันธรรมดา
มาจากไหนกันครับเนี่ย
พนมดงรักค่ะ
โอ้ไกลกว่านี้อีกครับ
แต่หนูเคยมาแล้วหนูเคยมาทางบ้านคะน้าทั้งห้วยขยองทั้งอย่างนะคะ แล้วหนูเคยมาตั้งแต่หน้า ไม่มีดนตรีหนูก็เต้นได้ค่ะ ไม่ต้องมีดนตรีหนูก็เต้นได้ค่ะ
มือด้วย
ไม่มีเพื่อนเต้นที่ดูนะเนี่ยไม่ใช่เรา5 บาท10 บาท